อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เราจะมีโอกาสได้ลุ้นรับโชคกันแล้วคุณผู้ชมค่ะนะคะอายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะอ่ะใครเข้ามาแล้ว ขอคนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังจิตกำลังใจคุณผู้ชมค่ะนะคะเออเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะเพื่อที่เรานั้นจะได้มีกำลังใจในการมาบอกตัวเลขกันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะเคาะหัวใจให้ด้วยนะคะอุ้ยตายแล้วคนดูน้อยมากๆเลยอาจจะแจ้งเตือนช้านิดนึงวันนี้เป็นวันหยุดชดเชยวันเข้าพรรษานะคะคุณผู้ชมค่ะบางคนก็อาจจะไปหาทำบุญทำ อ่าอะไรต่างๆที่วัดที่วานะคะบางคนก็นอนพัดลมเป่าตีดากอยู่บ้านนะคะคุณผู้ชมนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะเอออ่ะใครเข้ามาแล้วดันคอมเมนต์ว่าโชคดีไปให้สักนิดนึงค่ะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าโชคดีมาให้สักนิดนึงนะฮะ สวัสดีคุณพัชชาค่ะสวัสดีคุณมารินีนะคะคุณภูตะวันสวัสดีค่ะนะฮะ รัฐบาลไทยค่ะนะคะเออไม่ใช่หวยลงหวยลาวนะคะคุณโอนะฮะเออนะคะเป็นรอบๆไปนะคะเออหลายๆคนเรียกร้องมากหลายๆคนจะเป็นจาตายหลายๆคนลงแดงตายแล้วแบบว่าเมื่อไหร่จะเปิดเลขรัฐบาลไทยนะคะให้ดูกันนะคะเออวันนี้มาแล้วนะคะมากันแล้วนะฮะเออ เปิดให้ดูกันแล้ววันนี้นะคะ นี่ อะคอมเมนต์ว่าโชคดีมาให้สักนิดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ อุ้ยสองร้อยเก้าสิบคนดูตายแล้ว สมกับการรอคอยซะจริงๆนะคะเออ แต่ละคนสมกับการรอคอยมากๆเลยนะคะ มีใครจะรอคอยอีกไหมคะมีใครจะ ต่างๆอีกไหมนะคะ ตายแล้วคนดูสามร้อยคนดูนะคะเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันแป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะเออ รอกันสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะแบบว่าอ่าไม่ได้มีเวลาในการ ในการเข้ามาดูไลฟ์สดกันนะคะเออหรือว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราดันคอมเมนต์ก่อนเราดันคอมเมนต์กันสักนิดหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็เราดันในเรื่องของการกดแชร์กดแชร์ไปให้คนที่อ่ากำลังนอนเวรอยู่นะคะเออทักไปบอกเพื่อนเลยนะคะว่าอาจารย์ไอติมไลฟ์สดแล้วนะคะบางคนนอนเวรอยู่นะคะโทรจิกเพื่อนเลย นะคะบอกว่าเร็วๆรีบเข้ามาดูไลฟ์สดเร็วๆเลยรัฐบาลไทยเปิดที่นี่ที่เดียวนะคะ ต้องบอกก่อนคุณผู้ชมค่ะทุกคนฟังนะคะ ตอนนี้มิจฉาชีพระบาดหนักมากๆเพราะฉะนั้นคือใครที่ติดตามผ่านช่องทางนี้คือช่องทางจริงนะคะ ช่องทางจริงเพจอ่าแฟนเพจจริงๆนะคะจะมีคนติดตามอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น คนนะคะนอกนั้นโบโบเบเบ้นะคะ สองร้อย สามร้อย คนก็คือเพจปลอมทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราอย่าหลงไปอยู่ในเพจของมิจฉาชีพนะคะเออ อ่ะเข้ามากันแล้วดันคอมเมนต์ให้สักนิดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมสามร้อยคนดูตายละ นะคะ อ่ะโชคดีค่ะคุณ ฉัตรพัฒน์นะคะคุณสุดารัตน์สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลย ดันให้ให้สักนิดหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวครบสักหนึ่งพันคนดูไหม <laughs> มันจะยากไปไหมสักคนหนึ่งพันคนดูนะ ติดตามเสมอขอบคุณมากค่ะคุณอรวีนะคะขอบพระคุณมากมาย นะคะ ขอบพระคุณมากมาย สี่ร้อยสิบสองคนดู สระบุรีรอจ้านะคะมีที่ไหนแบบ หลายๆคนก็อาจจะได้เห็นผ่านหูผ่านตากันมาแล้วนะคะเพราะว่าเพจมิจฉาชีพเอาไปลงเยอะมากนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นก่อนได้เดี๋ยวบอกให้ทุกคนเข้าไปอยู่ในกลุ่มกันก่อนเพราะว่างวดหน้าเนี่ยนะคะจะแก้เผ็ดพวกมิจฉาชีพก่อน งวดหน้าจะแก้เผ็ดมิจฉาชีพสักนิดนึงนะคะเออ สี่ร้อย สี่ร้อยคนดูนะคะ อ่ะใครอยากเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างคุณผู้ชมคะ เออ งวดหน้าไปไปอยู่ในกลุ่มกันนะคะงวดหน้านะคะเออ เร็วๆนะคะถ้าไม่มีคนดูครบ หนึ่งพัน คนดูจะร้องเพลงแล้วนะจะร้องเพลงรอคนแล้วนะ นะฮะ ถ้าคนดูไม่ครบ หนึ่งพัน คนดูคนดูไม่ขึ้นจะร้องเพลงรอแล้วนะ ฉันจะร้องเพลง สิริพรอภัยพงษ์รอแล้วนะคะ นะฮะปริญญาใจ <laughs> ฮ่องกงรอจ้า <laughs> เธอ ฮ่องกงจริงหรือเปล่า เธอฮ่องกงจริงหรือเปล่า ฮ่องกงไหนคะฮ่องกงนี่คือเป็นประเทศเนาะ <laughs> ฮ่องกงเป็นประเทศใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮ่องกงอย่างอื่นเนาะ โอเคจันทบุรีอ่ะใครอยู่ตรงไหนบ้าง ใครอยู่จังหวัดไหนบ้างลองคอมเมนต์มาสิว่าอยากจะรู้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับของอาจารย์ไอติมติดตามอยู่ที่จังหวัดไหนกันบ้างนะคะเออจังหวัดไหนคะ บางคนอาจจะแบบว่า ไปหาเออเก็บปลาเลยนะปลาเลยนะ คอปเตอร์ปลาเลยนะคะคอปเตอร์ ปลาอะไรนะที่มันเป็นปลาอะไรนะ
ปลาหมอคางดำ
บางคนอาจจะไปหานะคะอ่า ตกปลาหมอคางดำอยู่นะคะอาจจะไม่ได้มีการแจ้งเตือนหรือไม่รู้นะคะว่า อาจารย์ไอติมไลฟ์สดรัฐบาลไทยแล้วนะคะตอนนี้ไปหาจับปลาหมอคางดำอยู่นะคะเออ หวังว่าจะได้มานึ่งนะคะปลาหมอคางดำกินสัก โลสองโลนะคะก็ไปหา อยู่ในคลองนะคะเพื่อไปหาจับปลาหมอคางดำอยู่ขอนแก่นสวัสดีค่ะเจอกันขอนแก่นนะคะต้นเดือนนะคะ เออสวีเดน welcome to Thailand ค่ะเออเออชุมพรว่าแต่ละชุมพรก็มีเหรอ ชุมพรก็มีเหรอ ซอยร่วมฤดีคือที่ไหนคะพิจิตรก็มีอุยแต่ละนครพนมก็มา ตายละ จังหวัดไหนยังไงกันบ้างคุณผู้ชมขา มันจะอยู่ทั่วที่ทั่วแดนไม่ได้นะคะ นึกว่าอยู่บ้านเดียวกันตอนแรกนะนึกว่าแบบอุ้ยตายแล้ว สี่แสนคนติดตามเนี่ยนึกว่าอยู่บ้านหลังเดียวกัน อยู่อำเภอเดียวกันอยู่หมู่บ้านเดียวกัน นะคะ ที่ไหนได้อยู่คนละทั่วที่ทั่วแดนเลยนะคะอยู่คนละอยู่คนละมุมเลยของประเทศไทยสวีเดนสวีเดนก็มากันนะคะเออ นครปฐมอุยตายแล้ว นมดีกะหรี่ดังจังหวัดอะไรคะให้ทาย <laughs> นมดีกะหรี่ดัง มันจังหวัดอะไรล่ะสารคามก็มานะคะยินดีต้อนรับสารคามด้วยมุกดาหารยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับจังหวัดสุรินทร์นะคะจังหวัดนนทบุรีสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีทุกท่านเลยไม่มีใครอยู่ปทุมธานีบ้างเหรอคะ ฮะ ไม่มีใครอยู่ปทุมธานีบ้างเหรอพิษณุโลกยินดีต้อนรับค่ะนะคะคุณอ่าดอกฟ้าจากสกลนครนะคะยินดีต้อนรับอ่านะคะคุณสีดาพรนครปฐมนะคะ อ่า งวดหน้าจะให้ในกลุ่มปิด จะเลิกให้หน้าหน้าเพจละเพราะมิจฉาชีพระบาดมากเลยนะคะระบาดหนักมากระบาดยิ่งกว่าปลาหมอคางดำนะคะเออ มิจฉาชีพก็เหมือนกับปลาหมอคางดำนะคะตอนนี้นะคะมันเป็น alien species มันเอาเลขไปปล่อยแล้วนะคะแล้วก็แบบว่าอ่าไปหลอกคนต่างๆนานาเพจปงเพจปลอมมีมีกว่าร้อยร้อยเพจนะคะเพราะฉะนั้นก็คือนะคะ อ่าอีพวกมิจฉาชีพนะคะบอกได้เลยนะคะว่างวดต่อไปให้กลุ่มปิดเท่านั้นใครจะเข้ากลุ่มวันนี้วันสุดท้ายนะคะลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะ นี้เลยคลิกเลยญี่ปุ่นเหรอ ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะเวลคัมญี่ปุ่นนะคะ อ่ะงวดนี้งวดนี้นะคะทุกคนค่ะขอยัดท้าก่อน นะคะ งวดนี้ท้าก่อนงวดนี้ได้ลงคลิป teaser ไปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า ถ้าเลขไม่มา ถ้าเลขไม่มานะคะไม่มีเลขนี้ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม จะเอาทั้งหน้าและตัวนะมุดขี้โคลนแล้วก็ไลฟ์สดโชว์ให้ทุกคนได้ขำกัน นะคะอันนี้คือท้าเลยนะคะท้าด้วยความมั่นอกมั่นใจ ล้านเปอร์เซ็นต์ประจวบคีรีขันธ์สวัสดีค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ เออ อยากเห็นอาจารย์เล่นโคลนค่ะหยอกๆนะคะแม่ เธอไม่อยากได้เงินไม่อยากได้ซื้อหงซื้อหวยถูกหวยบ้างเหรอนะคะงวดนี้จะกระโดด โคลน นะคะพร้อมเอาหน้ามุดโคลนให้ทุกคนได้ขำกัน นะคะงวดนี้สี่มาแรงมากๆนะคะใครมักสี่คะ ใครมักสี่ พิมพ์ว่ามักสี่มาค่ะ งวดนี้วันที่สี่อ่างวดนี้ฟันที่สี่ สี่มีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่มีสี่นะคะ อาใครมักสี่พิมพ์ว่ามักสี่มา
ใครมักสี่จุดสี่แน่นอนนะ
เออใครมักสี่ถึงสี่แน่นอนนะคะคุณผู้ชมขาเออมีคนมักสี่ไหม ซอยร่วมฤดีกรุงเทพจังหวัดอ่าอ๋อจังหวัดกรุงเทพนะคะคุณพงศิษฐ์นะอุ้ยแต่แล้วคุณพงศิษฐ์หล่อนะคะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาหาไปหากินข้าวมันไก่แถวซอยร่วมฤดีนะฮะโอเคนะคะ โอเคมักขนาดเจ้านะโอ้ยคุณฟ้าผู้ใหญ่ฟ้านี่ฉันก็มักสี่มักเซิงนะ <laughs> เอ้างวดนี้คุณผู้ชมคะ ฟันที่เลขสี่ นะคะยายฟ้าก็มักสี่มักเติงไปนะ เธอแต่ก่อนอื่นเล่าความฝันก่อน วันก่อน วันก่อนนะคะวันก่อนวันก่อนวันพระ วันก่อนวันพระนะวันอาสาฬหบูชาค่ำคืนก่อนวันพระ ไอติมฝันอันนี้คือเล่าความฝันคร่าวๆก่อนนะคะฝันว่าตัวเองนะนั่งรถกระบะ นั่งรถกระบะแบบคล้ายๆกับเป็นฟอร์จูเนอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วไปเจอกับแม่น้ำ แม่น้ำใหญ่มากแล้วแม่น้ำคือน้ำล้นเอ่อมาก แล้วมันจะมีทางดินอยู่ทางหนึ่งที่มันตัดข้ามแม่น้ำมาได้แล้วรถมันก็เลยขับข้ามมาได้ นะคะพอขับข้ามมาปุ๊บเนี่ยนะคะ ในขณะที่ ขับข้ามเข้ามาเนี่ยนะคะในความฝันนะไปเจอกับหน้าผา หน้าผาเนี่ยคือเราจะปีนให้มันหลุดพ้นจากหน้าผาไปแล้วก็ลงจากรถแล้วเราก็ปีนหน้าผาในขณะที่เดินทางเท้าไปปุ๊บได้เห็นรูปปั้นพญานาคเต็มไปหมดเลยทั้งอยู่ในบ่อน้ำหินเอ่ยทั้งอยู่ในตั้งขึ้นมาเอ่ยอะไรเอ่ยจะอยู่ในใต้ต้นมงต้นไม้เอ่ยอะไรเอ่ยเป็นพญานาคเต็มไปหมดเลยเธออันนี้คือแบบพูดความฝันก่อนขอยัดแก้ความฝันเล่าความฝันให้ฟังก่อนนะคะ ในขณะที่เดินไป นะคะ เดินไปไปเจอรูปปั้นพญานาคเต็มเลยข้ามแม่น้ำมาได้แล้วลงจากรถเพื่อที่จะปีนหน้าผาให้มันพ้นจากหน้าผาที่จะขึ้นไปข้างบน ในขณะที่เดินไปปุ๊บเห็นรูปปั้นพญานาคเป็นเศียรเก้าเศียรแปดเศียรเจ็ดเศียร อยู่ตรงอ่างพญานาคบ้างแล้วก็เป็นองค์อ่าผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างองค์ปู่องค์ย่าบ้างตั้งตระหง่าอยู่ แต่ละจุดต่างๆในป่าตรงนั้นแล้วเราก็ปีนหน้าผาขึ้นไปในขณะที่ปีนหน้าผาขึ้นไปได้ครึ่งหนึ่ง มันจะมีหินก้อนหินก้อนใหญ่หย่อนเฟี้ยงลงมาจากข้างบนนะคะหย่อนเฟี้ยงลงมาจากข้างบน เหมือนกับมีคนเอาเฟี้ยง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 ใส่แล้วก็โดนไอติมแล้วก็โดนคนที่ไปด้วยเนี่ยในในความฝันเนี่ยนะคะแล้วก็โดนแล้วก็คือเจ็บมากนะคะแต่ก็ไม่ร่วงนะคะไม่หล่นลงไปนะคะไม่หล่นลงไป ปรากฏว่า แหงนเงยหน้าขึ้นไปบนหน้าผา เจอเณรทั้งหมดเนี่ยนะคะเณรหรือพระนี่แหละนะคะเณรแหละนะคะทั้งหมดเนี่ยสี่รูปด้วยกัน เณรทั้งหมดสี่รูปนะคะ ก็นึกว่านะคะเราเป็นหัวขโมยหรือเราเป็นโจรหรือเราอะไรอย่างนี้นะคะเณรก็เลยบอกว่านึกว่าเป็นโจรเป็นขโมยก็เลยเฟี้ยงหินใส่เฟี้ยงหินก้อนใหญ่ใส่ นะคะเณรทั้งสี่รูปเนี่ยก็เลยลงมาช่วย เณรทั้งหมดสี่รูปเนี่ยก็เลยลงมาช่วย ช่วยให้เราหลุดออกจากหน้าผาแล้วก็ดึงเราขึ้นไป แล้วก็ตื่นจากความฝันเลยนะคะเออเพราะฉะนั้น มันก็เลยมีความเชื่อมโยงกับแนวทางรัฐบาลไทยว่า รัฐบาลไทยงวดเนี้ยมันจะมีความเชื่อมโยงกับสี่ นะคะสี่ นะคะหนึ่งแม่น้ำนะคะสองรูปปั้นพญานาคสามหน้าผาสี่เนน เห็นไหม นะคะแล้วก็เนนสี่รูปเพราะฉะนั้นคืองวดนี้มันมีเบิ้ลนะคะทุกคนเตรียมแคปหน้าจอนะคะทุกคนขา พิมพ์ว่าโชคดีนะคะ หนึ่งแม่น้ำสองรูปปั้นสามหน้าผาสี่เนน นะคะเอออันนี้คือความฝันนะคะ ความฝัน และเป็นความฝันที่จำได้คือแบบชัดเจนมาก นะคะเออก่อนเข้าอ่าตื่นเช้ามาก็คือเป็นวันอาสาฬหบูชา นะคะ ตื่นเช้ามาก็คือเป็นวันอาสาฬหบูชาในค่ำคืนนั้นที่เราฝันนะคะอ่ะ ทุกคนเตรียมแคปหน้าจอค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ฟันที่เลขสี่นะคะ ภาพพื้นจะเป็นสีดำนะคะเพราะสีมงคลนะคะเออ สี่สาม สี่สี่และสี่ห้า ตัวระวังเท่ากับตัวฟันด้วยนะคะระวังกับฟันนะคะมีตัวระวังมาแถมให้ด้วยนะคะคือห้าสาม นะคะมีตัวระวังมาแถมให้ด้วยนะคะคือตัวห้าสามนะคะ นี่ตัวที่ชอบมากๆเลยคุณผู้ชมขา สี่สามกับสี่สี่ ตัวที่ชอบมากๆเลยคือสี่สามกับสี่สี่นะคะ เออ อ่ะทุกคนเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างก่อนไปอยู่ในกลุ่มกันงวดหน้าจะปล่อยในกลุ่มนะคะไม่มีการไลฟ์สดมาบอกกันแบบแบบแบบนี้ละ นะคะสี่สาม สี่สี่และสี่ห้าระวังห้าสามเพราะไอติมให้แค่สี่ตัวคือสาม สี่ ห้า นะคะ ไอติมให้แค่สามตัวไม่ใช่สี่ตัวสาม สี่ ห้าเนี่ยเห็นไหมสาม สี่ ห้า งวดนี้คือสาม สี่ ห้า นะคะงวดนี้คือสาม สี่ ห้า มีอยู่แค่นี้มีอยู่แค่สามตัวนะคะมีอยู่แค่สามตัวแต่ตัวที่มั่นใจและฟันให้กับคุณผู้ชมเลยก็คือ สี่ นะคะ งวดนี้ระวังเบิ้ลค่ะเบิ้ลจะมีโอกาสมาสูงมากๆเบิ้ลสี่สี่นะคะและสี่จะเด่นล่างมากๆนะคะเออพอบอกเด่นล่างผมก็ซื้อแต่ล่าง <laughs> พอพอบอกว่าเด่นล่างก็จะซื้อแต่ล่างกันก็คือบนก็คือจะไม่ซื้อเลยบนก็คือเชิดใส่นะคะพอมันออกบนปุ๊บนะก็คือไม่ได้เงินนะคะเออนะคะ สี่จะเด่นล่าง แต่ต้องซื้อบนไปด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอออ่ะแคปหน้าจอนะคะ นี่เลย ตัวที่ชอบตัวที่ฟันคือสี่สี่กับสี่สามนะคะให้สี่สาม สี่สี่และสี่ห้างวดนี้มีสี่ล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่มีสี่ทุกคนค่ะฟังดีๆ ถ้าไม่มีสี่ ฉันจะสี่บาท ถ้าไม่มีสี่จะมุดขี้โคลนนะคะทั้งหน้าทั้งตัว โชว์คุณผู้ชมเลยค่ะ นะคะ ให้ทุกคนมาไลฟ์มาดูไลฟ์สดแล้วก็สมน้ำหน้าไปเลยนะคะนี่คือการทำโทษแล้วก็สนุกสนาน กับ กับการท้านะคะงวดนี้ถ้าไม่มีสี่เอาแค่ตัวเดียวนะ เราท้าแค่ตัวเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะเราจะอ่าอย่ามาท้าตัวเจาะนะสี่มันอาจจะออกสี่แปดสี่เก้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่ารอดนะคะ นะคะ เราไม่ได้เราไม่ได้ท้ากันตัวเจาะนะคะเราท้ากันแค่เลขสี่นะคะ เออ นะคะเราท้ากันแค่เลขสี่นะคะ ถ้าไม่มีสี่ นะคะมุดขี้โคลนขี้ควายโชว์มุดขี้โคลนนะคะมุดขี้โคลนโชว์อ่ะทุกคนคอมเมนต์ว่าโชคดีคอมเมนต์ว่ารวยมาให้สักนิดนึงก่อนที่เราจะจบไลฟ์สดกัน นะคะเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะคะขออนุญาตคัดคนเข้ากลุ่ม ขออนุญาตคัดคนเข้ากลุ่มเพราะว่า มิจฉาชีพก็เข้าอะไรก็เข้า นะคะมิจฉาชีพก็เข้าอะไรก็เข้า ขอคัดคนเข้ากลุ่มนะคะ รูปโปรไฟล์ใส่รูปคิตตี้ใส่รูปอะไรคือไม่ให้เข้านะคะ ใส่รูปดอกไม้รูป อะไรต่างๆรูปรูปนางแบบสวยๆไม่ให้เข้านะคะ ให้เข้าแค่ รูปที่มีตัวตนนะคะ เออ ระวังห้าสามนะคะแต่ถ้าออกห้าสามเราก็รอดนะ เอองวดนี้ให้สี่คู่คือสี่สาม สี่สี่ สี่ห้าและห้าสามเพราะไอติมให้ก็คือสี่ห้าสาม สามสี่ห้ามีแค่สามตัวที่ให้นะคะมีแค่สามตัวที่ให้เพราะฉะนั้นก็คือสามห้าก็ทิ้งไม่ได้ นะคะ ต่างชาติเข้าไม่ได้เด้นะโอ้เอาเหรอใช่ต่างชาติเข้าไม่ได้นะคะใครหน้าฝรั่งเข้าไม่ได้นะ ขออนุญาตคัดคนเข้านะคะเพราะว่ามิจฉาชีพเยอะมากเลย มิจฉาชีพผีบ้าผีบอเยอะมากนะคะอ่ะทุกคน ไปอยู่ในกลุ่มกันแล้วเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะมาบอกให้กันสบายจิตสบายใจแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงเย็นเดี๋ยวเราเจอกันรอบลาวพัฒนานะคะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมขอให้คุณโชคดีเงินรางวัลใหญ่เป็นของเราทุกคนสวัสดีค่ะ